อะไรกันนะ
อยากรู้ไงคุยนานมีอะไร
เอาเหรอเขานินทา
ครับผม เขาไม่ได้นินทาผมหรอก
เขาบอกว่าสิบปีที่แล้วเธอทำอะไรกับเขาไว้เดี๋ยวเรื่องนี้เขาจะทำกับเธอกลับ
พอเปิดกล้องแล้วจะทันกันหรือเปล่า
เออ
อ่าแต่
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับ
แฟชั่นก่อนไหมล่ะ
มาก
ใครน่ากลัวแต่น่ารัก
แต่คนน่ารักเอามา
เอา
อ่าพี่
วันนี้มาร่วม
ครับผม
summer
ครับผมวันนี้ก็มาร่วมครับ
summer พี่เจมส์แน่นอยู่เหมือนกันนะคะ
summer พี่เจม
ใช่ก็
summer แค่ไหน
summer พี่เจมส์แน่นอยู่แต่ชุดมันดูหนาวนะคะ ชุดมันดูหนาวอยู่นะ ยังไงคะเออ
ครับผมก็เรียกว่ากำลังจะเข้า summer
อ่ามันก็เลยมาต้องมาเต็มนิดนึง
ก็อันนี้ก็ ก็เตรียมตัวก่อนก่อนที่จะมาเข้า summer เพราะว่าวันนี้เราก็มาดู
เอ อ
summer เราก็เผื่อเลือกชุดไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ อถ้า summer แบบพี่เจมส์จะเป็นไง
เป็นไงการโชว์แฟชั่นโชว์ชั้นสิบห้า
ครับผม
บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าบรรยากาศอลังการมากครับ คือต้องบอกว่าด้วยการจัดสถานที่ด้วยแบบว่าโชว์ทั้งหมด แล้วก็การเดินแบบทั้งหมดนี่คืออลังการที่สุด ครับ เจ๋วเลยครับแจ๋วเลย
แฟชั่นก็จัดเต็มอยู่
ใช่ครับผมข้างบนนี้ก็คือแฟชั่นตัดเจ็บครับ
ถ้าเป็น summer แบบพี่เจมส์จะเป็นยังไงอะคะถ้าถ้าสมมติไม่ได้แบบมามาดู
จริงต้องถอด
แฟชั่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้องถอดครับ
เออได้เห็น
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
เมื่อไหร่ล่ะ ไม่เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ดูเขาเดินไปได้
มีคนคาดหวังเยอะ
อย่าขับ
แรงบันดาลใจไหม
คือเมื่อกี้ผมก็นั่งนับชิ้นอยู่
อ่
อ่า
ว่าแบบ
า
summer เนี่ยคือมันต้องกี่ชิ้นอะไรเงี้ย
เขาใส่กี่ชิ้นอ่า
มันก็เริ่มตั้งแต่แบบสามชิ้นสี่ชิ้นสามชิ้นสองชิ้น
เออ
อ่ะ
summer มัน
หนึ่งชิ้นอะไรเงี้ย
มันไม่ม
อ่า
ี
อ่ะของเจมว่ามันต้องกี่ชิ้นมันถึงจะเบาบาง
แล้วของพี่เจมส์อะต้องกี่ชิ้น ชิ้นเดียวพอ
ผมว่าก็สักสองชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ย
เอ
ก็คือ
อชิ้นไหนหนึ่งชิ้นเนี่ยชิ้นไหน
แว่นตารองเท้าแตะ
ชิ้นไหน
ก็คือแว่น
หนึ่งชิ้นเนี่ยชิ้นไหน
ก็คือแว่นตารองเท้าแตะ
รองเท้ารองเท้าแตะ
อ๋อคือหนึ่งชิ้นนี่คือใส่แว่นตาอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
ไม่ได้มันจะไม่ดูเป็นแฟชั่นแต่อย่างนั้นนะ
จริงๆมันจะมีโอกาสได้เห็นไหมกับ summer ของเจมส์
เออ
ที่พูดมาเนี่ยสองชิ้นเนี่ย
จะพยายามจะพยายามครับ
เออ
ปีนี้พยายาม
แต่แบบพอ summer คนก็วาดหวังนะพี่เจมส์แบบ
ก็เป็นเป็นทุกเทศกาลอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริง
เออ
ๆก็คือช่วงคือช่วงนี้พยายามพยายามไล่ออกกำลังกายกลับมาออกกำลังกายอีกรอบหนึ่ง
เออ
นึกว่าพร้อมตลอดเวลา
ไม่ได้พร้อมตลอดเวลา มันก็ต้องมีช่วงที่แบบว่าเหลวแหลกบ้างอะไรเงี้ย
เร็วแรง
เรียกว่าเหลวแหลกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเสียทรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็
อ๋อ
ค่อยๆกลับมา
อ๋อ
เรียกว่าเป็นรูทีนของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
อ่ะพี่จะ
ขอเสียบไป
เอา
โอ้ เออเลิศเลิศเลิศ เจมส์ใช่ไหม
เอา เออ
เจมส์ช่องสามยังไง ช่องสาม ช่องสามยังไงยังไง โอเคได้แล้ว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 
เข้าข่าวงานแล้วเลย
เราลงมาเราลงมา
ให้ให้ให้เกียรติค่ะอ่ะ
โอเคขอบคุณคุณเจมส์จิรายุ
เรา เราไป
อ่ะ
เริ่มใหม่
จับข้างบนมา
เรามาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ครับผม
กับแฟนมีตที่ผ่านไป
โอ้แฟนมีตที่ผ่านมา
อบอุ่นแค่ไหน
อบอุ่นถึ อบอ้าวได้ครับผม
<laughs> ก็เราจัดเอาดอ ก็เราจัดเอาดออ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งมวลบรรยากาศมันน่ารักมากครับคือมันมันเป็นไปอย่างที่ที่เราคาดหวังไว้ในบรรยากาศ
เออ
เพราะว่า หนึ่งก็คือสถานที่ไม่ได้แบบใหญ่มาก แล้วก็พอสิ่งที่เราเห็นบนเวทีกับ react ทุกคนนะมันเหมือนกับใกล้ชิดกันหมดอะไรเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่าเออ happy อบอุ่นดีอะไรเงี้ย
ซึ่งแฟนๆ ค่อนข้างจะ happy ตั้งแต่ตอนที่เปิดขายบัตรแล้วว่าอ่ะราคาบัตรเอ่ยอะไรเอ่ยน่ารัก
น่ารักเกินราคาน่ารัก
ครับก็คือตั้งใจแหละคือไอ้โปรเจกต์เนี้ยคือเราตั้งตั้งตั้งใจว่าอยากจะ service แฟนคลับ แล้วก็เอาเงินแฟนคลับที่ขายบัตรเนี่ยครับเราก็เอาไปร่วมทำบุญด้วยกันใช่
คือ ไม่เป็นแฟนมีที่ไม่มีกำไรอยู่นะร่วมบุญอย่างเดียว
ใช่ครับ ก็เป็น fan meet ที่แบบว่าเราไม่ได้เอากำไรส่วนใหญ่จะ
เออมันเป็นมาตรฐานเลยนะคนอื่นเขาแบบเอ้าขนาดเจมันคิดคิดแค่เนี้ย
จะ
เออ
จริงๆมันก็
เออ
แล้วมันก็แล้วแต่คนแหละอะไรเงี้ยแต่ว่ากับกับแฟนคลับของผมเนี่ยคือลักษณะจะเป็นประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้หมายถึงว่า คือ
พี่เจมส์
เรารักใคร่กันพอประมาณอะไรเงี้ย
เออ
ประมาณหนึ่ง
จริงๆได้มีเปิดใจกันบ้างไหมกับแฟนคลับที่ผู้โชคดี เป็นยังไงบ้าง
สิบ ปีเนาะ
ให้ซีน moment นั้นน่ะซึ้งๆอ่ะ
คือจริงๆในในบรรยากาศมันก็มีแบบมีเกมให้เล่นมีอะไรให้เล่นเนี้ยแล้วก็แบบว่ามีจังหวะแบบที่แบบตั้งตั้งใจที่จะพูดคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับส่วนแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่มันจะไปทางที่แบบว่า entertain แล้วก็ตลกมากกว่าประมาณนั้นแล้วก็
สิบสิบปีที่อยู่ด้วยกันมา
ครับ
อย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง
เอ่อนิยามได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อรักกันแต่ว่าอาจจะไม่ต้องบอกรักกันมาก แต่รู้ว่าแบบว่าเรารักกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเจมส์รู้สึกไงว่าเขายังรักเราจนถึงทุกวันนี้ในความที่เราเป็นเจมส์จี
เอ่อหมายถึงว่าที่เขาเขายังรัก
เขา
เขา
ผมอยู่
ยังรักเขา
เขา
เออ
ยังรัก
เขาเขา
เขายัง
เธอ
แฟนแฟนแฟน
อยู่
เขายัง
แฟน เขายังรักเราจนถึงวันนี้
อ๋อใช่ก็ คือคือคือจริงๆผมผมค่อนข้าง เอ่อซาบซึ้งในเรื่องนี้นะครับคือคือโอเคด้วยด้วยด้วยระยะเวลาด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว จนถึงเวลาแบบครบสิบปีแล้วแล้วทุกคนยังยังรักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็คืออย่างแฟนมีตเนี้ย คือทุกคนจะได้ high touch กับผมใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะสั้นๆนี้แล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะสั้นๆนี้เขาจะมาพูดว่าแบบเออแบบดีใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาคือเขาก็จะมาบอกความในใจแบบสั้นๆ ซึ่งซึ่งซึ่งมันน่ารักมากแล้วผมก็พยายามแบบเก็บความทรงจำนั้นไว้ไว้ไว้ทุกคนเลย
มี
คนหนึ่งที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ในงานที่แบบฮอตเหมือนกัน
ครับ
โอม
ครับผม
มาช่วยรับแขกมาช่วย
แฟนคลับ
แฟนๆไป
รับแขก
มาช่วยรับแขก
ต่อคิวถ่ายรูป
เพราะทุกคนก็ต่อแถวถ่ายรูปกับเขา
เออ
<laughs> คือเขาตามมาที่หลังคือเขามาให้กำลังใจผมนั่นแหละ
เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนคลับแบบอุ้ยรอต่อคิวถ่ายรูปอ่ะ
ผมคือตอนแรกผมไม่เห็นว่าเขาอยู่ไหน แล้วผมเห็นว่าตอนตอนที่เสร็จงานแล้วแบบว่าอ่าเริ่มเริ่ม
เออ
high touch กันอะไรเงี้ยเริ่มเดินแล้วก็เห็นว่าเขายืนอยู่อยู่ข้างหลัง แล้วก็อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนไปขอเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ต่อแถวกัน
เราเห็นภาพไหมที่แบบว่าอุ้ยแฟนๆของเราไปต่อไทย
คือคือจริง ๆ ผมผมแอบได้เห็นแบบอยู่แป๊บหนึ่ง
อ่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปทักอะไรเงี้ยครับว่าเห็นว่า ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ว่าใคร
ใครมาแย่งซีนเราเหรอ
ใครมาแย่งซีนเรา
ไม่มีใครสนใจผมเลย
เอ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับเราจะไม่เกี่ยวกันก่อนดีกว่า
บางคนเห็น moment แล้ว moment นี้แล้วแบบน้ำตาจะไหลว่าแบบเฮ้ยมันมีวันนี้มันน่า
เออ
อ๋อ
รักเออ
แบบว่าคือทุกคนชื่นใจงั้นแหละครับ
ชื่นใจไม่ไม่
มันมันมันเป็นภาพที่เราไม่คิดนะว่าจะได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
ตอนเออ เออ
จริงๆเราก็ไม่ได้คิดหรอกครับคือคือคือตอนแรกก็ก็ก็คุยกันว่าแบบเออจะมาแบบช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามมาเขาติดธุระอยู่แล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะแวะมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขามีความกังวลไหมว่าเขาต้องสวยแล้วต้องน่ารักตลอดเวลาเพราะว่าทุกคนจะต้องต่อแถวถ่ายรูปเขามีมาบ่นไหม
<laughs> อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมกลับไปถามให้
เออ
หรือว่าเขาน่ารักหรือว่าเขาน่ารักอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าผมมาบอก
น่ารัก
แล้ว
แต่เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
อ่าพอเจมเห็นภาพแบบเนี้ยที่แบบเฮ้ยแฟนๆเราก็ support เขาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกยังไง
ก็ คือจริงๆ จริงๆมันก็ชื่นใจแหละครับแต่ว่าก็คือคือคือก็โอเคหมายหมายถึงว่าคือเอ่อ ในที่นั้นมันเป็นที่ที่ เอ่อผมรักทุกคนอยู่แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าโอเคกันหรือว่าแบบมีความสุข happy ด้วยกันอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเรื่องที่ดี
เฮ้ยแต่มันก็เป็น มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีเลย
เออ
เออ
ไม่มันทำให้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เออ มันดูคนเข้าใจมากขึ้น
อ่าใช่ก็ ก็อาจจะมองเป็นอย่างนั้นได้สมมติถ้าเกิดว่ามองแบบถ้าเกิดว่าภาพใหญ่ๆก็อาจจะดูคลี่คลายลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มันเหมือนเป็นก่อนก่อนที่เขาจะมาเขาแอบเครียดไหมว่าเอ้ยแบบแฟนคลับจะแบบจะจะปฏิบัติกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมีมีคุยกันไหม
ก็แล้วแต่ จริงๆเขาไม่ได้กังวลเรื่องหรือเขาอาจจะกังวลหรือเขาอาจจะไม่กังวลอันนี้
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
คืออันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ผมฟัง
เออ
เออ
คือคือส่วนใหญ่ในคือในช่วงช่วงก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะมันมันเป็นโชว์ที่พี่เรนอยากจะทำเองแล้วมันมีเรื่องเยอะมากมายอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะกวนเขาก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่ามาแบบมามามาพูดคุยด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเขาได้บอกความรู้สึกไหมตอนที่ผ่าน moment นั้นมาแล้วที่มีแฟนๆมาขอถ่ายรูปเขาบอกเราไหมว่ามันรู้สึกยังไง
เออเดี๋ยวลองไปถามดูครับ
แซวไหม
อ้าว
แต่ว่าแต่ว่าน้องเขามาบอก
แซวไหม เราแซวเขาไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราบอกว่าแบบเฮ้ยเออเราแซวไหมเออ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวันนั่นวันนั้นเลยผมก็
อ่า
บอกบอกเขาว่าโอ้โหคนถ่ายรูปเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แซวๆเขา
แล้วยังไงดันเข้าวงการไหมเนี่ยโอ้ยเขามีแฟนคลับแล้วนะดันเข้าวงการแล้วนะ เออ แล้วนี่ไงให้เขามาแย่ง เอฟ ซี เราต่อ
ไม่ได้ครับผมอย่างนั้นไม่ต้องเข้า
อ่าเรื่องนี้ห่วงนะห่วง
เดี๋ยว F เดี๋ยว เอฟ ซีผมจะไม่เหลือแล้ว ถ้าเกิดเขามาแย่งอีกมันก็แย่เลย
ก็เป็น
มีผู้ท้าชิงตำแหน่ง
อ่า
แต่แต่คู่จิ้นเรากำลังจะกลับมาแล้วนะ
อ่า แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้
เออ
เจรานีนะ
อะไรครับผม
งานนี้กำลังจะกำเนิดเออ
เจรานี
ครับ
คืนชีพอีกรอบนึง
ครับผม
คือที่
เจ๊กับเฮีย
เป็น
เจ๊ก็เฮีย
เป็นกอง
เจ๊กับเฮียไง
เป็นรุ่นใหญ่แล้วเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
เขาก็เมื่อสิบปีที่แล้วเราเป็นน้องใหม่ไง
อ๋อโอเค ได้ได้ได้
ตอนนี้คือผ่านมาสิบปีเฮ้ยเราเป็นเจ๊กับเฮียแล้ว
สมัยก่อนครับแบบสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างมันจะ comedy มากแค่ไหน
อ่า <laughs> ยังไม่ได้อ่านบทแบบจริงๆจังๆครับ แต่ <laughs> พี่เบลเขาเหมือนกับ ว่าเขาบอกว่าเขาอ่านแล้ว
อ่านแล้ว เออ
แต่ว่าเป็นเรื่องย่อเลยแต่ว่าแต่ว่าผมได้ฟังแล้ว
เออ
ผมไม่ชัวร์ว่าในตัวบทเนี่ยมันจะหมายถึงว่าคือคือโดยองค์รวมเรื่องเนี่ยเป็น
แค่ไหน
comedy อยู่แล้ว
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าตัวผมเนี่ย comedy แค่ไหน
เขาก็บอกว่าพระเอกปากจัดไอ้พระเอกปากจัดพระเอกปากร้าย ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือว่ายังไงหรือว่ามันต้อง
อ๋อ
เล่นเล่นเป็นตัวเองปากจัดกับปากร้ายปากจัดก็อาจจะใช่แหละมั้งครับแต่แต่ว่าคือประเด็นไม่เท่าไหร่คือถ้าเกิดว่า ผมไม่เล่น comedy นะผมจะใส่สุดเลย
อ๋อ
มันแบบเก็บกดมานานไง
รอรอมานานเหรอ
รอมานานแล้วฮะ
พูดเหมือนเอาคืนเนอะ
อยาก
ใช่
คืออยากที่จะแบบว่า
อยากอยากลองเล่นสักครั้งในชีวิตเป็นยังไง
สักดอก
ดังนั้นในสุดท้ายเราแจ้งให้ สุนานีทราบว่า เออเฮียกับเจ้มาแล้วหลีกทางหน่อยจะเดิน
บอกหน่อยบอกหน่อย บอกเลยบอกเลยฝากไว้เลยแฟนคลับ เอฟ ซี
ก็ทุกคนที่รอคอยอยู่นะครับคู่คู่ผมกับเบลนะครับก็ เฮียกับเจ้มาแล้วนะฮะ ใครยังไงก็ลองกลับมาดูว่าเป็นไง เดี๋ยวน่าจะได้เห็นรูป fitting ก่อน ถ้า ถ้าเห็นรูปแล้วคอมเมนต์กันมาด้วย
ไม่ไม่รู้ใครต้องยอมใครเนาะเรื่องเนี้ยยังไม่รู้
ไม่ ไม่รู้ครับแต่ว่าน่าน่าจะสนุกมากๆครับ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เจ๊ถ่ายรูปเจ๊ถอยหลังไปนิดนึงนิดเดียวอ่ะโอเครอบนี้นะ